ตำบักหุ่งค่ะ
มีทั้งตับมีทั้งสับหมูสับ
อ่า
แล้วก็มีตำด้วย
อ่าอาจจะตำบักหุ่งนะคะ
แต่จะแซ่บ
เออเขาบอกว่าโพสต์เนี้ยต้องเอามาโพสต์ลงคลิปอะ
โอเคครับ เราก็จะมารีวิวทีวีเครื่องนี้นะ
แล้วเขาบอกว่าผ่อนบ้านมาหกปีปันสุขมาดีกว่าหนูได้แค่ของจริงเท่านั้นแหละค่ะคุณพี่ค่ะ
ทีซีแอล นะครับ ลูกค้าได้แจ้งว่า
ตั้งแต่เพื่อนบ้านย้ายเข้ามาสี่ปีนั้นก็ทุกข์ใจมาตลอดเพราะว่ามันอึดอัดนะคะมีหลายข้อเลยค่ะข้อแรกจะเป็นข้อข้อ
ไฟไม่เข้านะผมได้ทำการเสียบดูแล้ว ไฟมันก็ไม่เข้าจริงๆนะครับ ปูผ้าก่อน
หนึ่งเสียงดังสองจอดรถขวางหน้าบ้านแล้วก็เรื่องของ
กันหน้าจอไม่ให้จอลาย
การเขาก็ทำกับ ข้าวนี่แหละรวมไปถึงเรื่องของคนที่นั่งมองเข้ามาในบ้านเขาอะคือให้คนมานั่งอยู่ตรงข้างบ้านแล้วก็จ้องเข้ามารวมไปถึงยังมีความวุ่นวายที่บอกว่าเขาอยู่กันเยอะมากๆจริงๆและไม่เคารพสิทธิ์เพราะว่ามีภาพเดินส่งมาจากเพื่อนบ้านด้วยนะคะก็คงอยากเอามาทำกับข้าวก็คือประกอบกันภาพเมื่อสักครู่นี้จริงๆแล้วถามว่าเคลียร์หรือยังเราก็ไปสอบถามคุณอาจนะคะบอกว่าเธอเนี่ยซื้อทาวน์เฮาส์ไว้สองห้องแล้วห้องข้างๆกันเป็นห้องของคู่กรณีจริงๆเราก็อยู่มาไม่มีอะไรจนกระทั่งมันมีเรื่องกันก็คือเรื่องนี้แหละค่ะ
เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ลืมบอกรุ่น เอ่อ tcl รุ่น แอล อี ดี สามสอง เอส สามแปดศูนย์ศูนย์ ลูกค้าแจ้งว่าไฟไม่เข้านะ รุ่นนี้หาอะไรยาก อะไรไม่ค่อยมี รุ่นนี้ ไม่เหมือนพวก แอล จี พวก แอล จี พวก Samsung หาอะไรง่าย tcl นี่หาอะไรยากนะ ไขควงไฟฟ้าก็ไม่มีกับเขาหรอกใช้นี่แหละครับ อัตโนมือ ช่างจนๆก็อย่างนี้แหละครับ ไม่มีตังค์กับเขา รุ่นนี้ต้องถอดขาด้วยนะครับ ด้านนี้จะเป็น R นะ ด้านนี้เป็น R ด้านนี้ก็ต้องเป็น L โอเคครับเราก็ได้ทำการถอด น็อตออกหมดแล้วเราก็จะมาเปิดดูข้างในกัน แอนแอนแอน อ้าว ทำไมเป็นแบบนี้ โอ้ ตาย มีน็อตยึด น็อตยึด เป็นแบบนี้นะครับ มีน็อตยึดอยู่ข้างใน โอ้ใหม่เลยมี มีรอยซ่อมมาแล้วนะครับเนี่ย รอยซ่อมมาแล้วน่าจะ น่าจะซ่อมเร็วๆนี้นี่แหละ น่าจะไม่ผ่าน ก็เห็นมีรอยซ่อมอยู่ ช่างน่าจะไม่ผ่านหรือว่า เขาไม่มีอะไรก็ไม่รู้เขาหาอะไรไม่ได้ก็ไม่รู้ มาถึงผมผมก็จะหาได้หรือเปล่าไม่รู้ เพราะที่แน่ๆคือที่ร้านนี่ ไม่มีแน่ๆนะครับที่ร้านผม เอาแค่นี้พอ ไม่ต้องเอาออกหมดหรอก ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า มีรอยซ่อมครับ รอยเปลี่ยน ยังใหม่ๆอยู่เลย แล้วก็นี่ ออปโต้นี่ก็รอยบัตรกรีมาแล้วนะครับ ออปโต้ ไฟมันไม่จ่ายนะ ขาตั้งกล้องก็ไม่ค่อยดี ใช้มิเตอร์เข็มเหมือนผมหรือเปล่านะ เพื่อนดูนะผมจะวัด อันดับแรกก็คือเช็คฟิวส์ก่อนนะ ว่าฟิวส์ขาดไหม ฟิวส์ไม่ขาดนะ เข็มมิเตอร์ขึ้นอยู่นะครับ ฟิวไม่ขาด แล้วก็ R ฟิว R ฟิวก็ใช้ได้อยู่นะครับสองตัวเลยก็ วัดไฟตรงคอนเดนเซอร์จุดสามร้อยนี่ดูก่อน มีไฟไหม ทางด้านนี้เป็นด้านลบนะครับด้านนี้ด้านนี้เป็นด้านบวก ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟ ไฟไม่มี ไดโอดสองตัวนี้ช็อตไหม วัดไดโอด ขึ้นนะครับ ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ขึ้น มันจะขึ้นด้านไม่ขึ้นด้านก็แสดงว่า ไดโอดไม่เสีย เฟสภาคไฟเสียไหม มาดูครับ เฟสเฟสภาคไฟก็ไม่เสียนะ โอ้ย เห็นรอยย้ำ ซี พี ยู ไปแล้ว จบข่าวแล้วครับต้องเปลี่ยนบอร์ดอย่างเดียวแล้วซ่อมไม่ได้หรอก ต้องเปลี่ยนบอร์ดอย่างเดียวครับ รอย ซี พี ยู มีรอย จิ้มรอย ดำไปหมดเลย อ่า ไปครับไม่ต้องไปสนใจมัน รอคุยกับลูกค้าเขาจะเอายังไง มันต้องเปลี่ยน มันต้องเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ ยกชุดตัวนี้เลย ตัวนี้แหละ ไม่ต้องไปนั่งคำอยู่ เก็บเลย คุยกับลูกค้าให้มันเรียบร้อย ว่าเขาจะเอายังไง ผมมาให้นั่ง ไล่ซ่อมทีละตัวทีละตัวนี่โอ้ยากครับ อาการนี้ยากนะ ทางร้านไม่มีสโคปด้วยไปกันใหญ่ ประกอบเก็บ รอคุยกับลูกค้าลูกค้าจะเอาไง ยกทั้งแผงนี่แหละ ไม่ต้องไปนั่งไล่มันแล้ว น่าจะผ่านมาไม่นานนี้แหละเพราะว่ามีรอยถอด ขาอะไรอยู่ ใครมีบอร์ดรุ่นนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับเพื่อนๆ หรือจะโทรมาบอกผมก็ได้นะ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง หก หก ราคาเท่าไหร่คุยกันครับ แต่ที่แน่ๆก็ต้อง ถามลูกค้าก่อนละครับว่า เขาจะเอายังไง เขาจะซ่อมไหม บางคนเราไม่ได้ถามเขาเขาก็ หาว่าเราไม่ไม่ถามเขา ไม่ถามเขาก่อน ว่าเขามีตังค์ไม่มีตังค์ มีตังค์ซ่อมหรือไม่มีตังค์ซ่อม อันนี้นะครับ บางลูกค้าบางคนนะ แต่บางคนก็บอกว่า จัดการเลยช่าง เท่าไหร่ค่อยว่ากัน บางคนก็ดีไปอีก แต่บางคนไม่ได้นะครับ บางคนนี่เราถือวิสาสัตว์ ถ้าเกิดว่า ซ่อมแล้วไม่เอา เข้าเนื้อเต็มๆเลยงานนี้ ไม่ต้องไปพูดอะไรมาก โดนเต็มๆ ก่อนที่จะทำอะไรลงทุนมันไม่ใช่น้อยๆ ครึ่งพันกว่าบาทนู่น ยิ่งบอร์ด tcl รุ่นนี้ยิ่งหายากเลย ไม่รู้จะราคาเท่าไหร่ จะมีหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง ต้องโทรไปถามทางร้านเขา ที่ซื้อขายกันประจำ บางทีงานก็ไม่ไปเป็นไปตามที่เรา คิดนะครับ บางที ลูกค้าบางคนก็ดีดี บางคนเขาก็ ว่า ร้อยพ่อพันแม่ ไม่มีใครคิดเหมือนกันแล้วครับ ถ้าเขาคิดเหมือนกันก็เอาเมียคนเดียวกันนะ อย่าลืมนะครับเพื่อนช่าง ถ้าใครมีบอร์ดรุ่นนี้ทักมาหาผมหน่อยนะ โทรมาหาผมก็ได้ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง หก หก ทักมาครับเดี๋ยวผมโทรกลับเองก็ได้ คือไอ้ที่ผมไม่ ไม่ไม่ดำเนินไม่ดำเนินการต่อนี่ก็คือ เขามันผ่านช่างมาแล้วนะครับแล้วก็ช่างเขาก็ เอาตะกั่วบัตรจีขา ซี พี ยู ติดไปหมด ผมก็เลย ไม่ดำเนินการต่อ เพราะว่า มันคงไปไม่ได้อะ ไม่งั้นช่างเขาก็ลุยไปแล้ว หรือบางทีเขาอาจจะไม่มีบอร์ดเปลี่ยน ก็เป็นไปได้ แต่ที่ร้านผมนี่ไม่มีแน่ๆครับบอร์ดรุ่นนี้ ถ้าเป็นของ แอล จี ยังเพราะว่าผมพอมีอยู่ของ แอล จี หลายรุ่นอยู่ครับ นี่นะครับ <coughs> รุ่นนี้นะครับเพื่อนๆรุ่นนี้ เห็นไหม ถ้าใครมีทักมาหาผมหน่อยนะครับ ขอซื้อหน่อย เอาละครับ คลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะก็คงจะหยุดไว้เพียงแค่นี้ งานเดินต่อไปไม่ได้แล้วไม่มีอะไร ใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ กด กระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับกด ซับสไครบ์ ให้ผมหน่อยเพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อๆไป คลิปใหม่ๆติดตามที่ผมได้ลงคลิปเอาไว้ ขอบคุณเพื่อนช่างทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย